ท่านดร.จันทรวิภา ธนะโสภณนะครับ ท่านกรุณามาเป็นประธานเปิดงานให้เราในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.จันทรวิภา
ชุมกับผู้อำนวยการสกว นะครับ ผู้อำนวยการสกวให้ ก็มาซักถามว่างานวิจัยที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างที่จะช่วยรัฐบาลได้ อาจารย์วราพรที่ทำมาเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะคะแล้วเราก็ยังค้นพบว่าเมื่อเร็วๆนี้มีสหกรณ์ทางใต้ใช่ไหมคะที่บอกว่าผลิตหมอนยางตอนนี้ส่งออกนะคะเป็นชัดอะว่ามันมีงานบางอย่างที่สามารถที่จะลงไปสู่วิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอะไรทั้งสิ้นเพราะเราถือว่าเราทำเพื่อสาธารณะเพื่อชุมชน ใดที่จะเป็นประโยชน์บ้าง นะฮะก็พบว่างานส่วนใหญ่จะเป็นประโยชน์กับ ระบบการผลิต อุตสาหกรรม นะครับ จะเป็นประโยชน์อุตสาหกรรม ทีนี้ผมทราบว่านะฮะ เราต้องลงในรายละเอียดให้แน่ใจนะคะ ว่าไอ้องค์ความรู้อันนั้นเนี่ยไปถ่ายทอดแล้วเขาทำได้จริง นะทำแล้วไปเพิ่มรายได้ให้เขา นะ เอาไม่ให้ขึ้นหิ้งเนี่ยนะจะลงสู่ห้างเนี่ยมันต้องลงรายละเอียดเลยค่ะต้องนั่งถามกันจริงๆว่าตอนนี้นะใครจะเป็นผู้ใช้ และผู้ใช้เขาไปทำแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไร